ห้องเล็กหรืออยู่คอนโด อยากจะหา soundbar เสียงดีๆสักตัว ครั้นจะเอาตัวท็อปก็เกรงใจคนข้างห้อง วันนี้ผมมีรุ่นรองท็อปเสียงดีมาแนะนำกันครับผม นั่นก็คือ HWQ930B ตัวนี้นั่นเองครับ ตัวดีไซน์ตัวเครื่องจะคล้าย body เดิมในปีที่ผ่านมา แต่ปีนี้ทาง Samsung ได้สลัดผ้าที่แสนจะอมฝุ่นออกไปแล้ว โดยใช้วัสดุโลหะแทน ซึ่งให้ความรู้สึกพรีเมียม แข็งแรง บึกบึน ขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ ช่องเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ จะประกอบไปด้วยช่อง HDMI ให้มา 2 ช่อง ซึ่งช่องหนึ่งเป็นช่อง HDMI eARC และมีช่อง Optical ให้อีก 1 ช่องครับ ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับก็จะเป็นแบบเดิมยิงเสียงออกทางด้านข้าง และรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ surround ด้านหลังอีก 1 คู่ แต่ละตัวมีลำโพง 2 ดอกก็คือด้านหน้าและด้านบน ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็ยังต้องเสียบไฟอยู่เหมือนเดิมครับ ในกล่องนอกจากตัว soundbar ซับวูฟเฟอร์และลำโพง surround แล้ว ก็ยังมีพวกสายไฟ สาย HDMI รีโมท ขาสำหรับแขวนผนัง และคู่มือการใช้งานครับผม สเปคเบื้องต้นของ soundbar Samsung HWQ930B มาพร้อมกับระบบเสียง 9.1.4 Channel ให้กำลังเสียงรวม 540 วัตต์ เป็นรุ่นแรก ๆ นะครับที่รองรับ Dolby Atmos แบบไร้สาย รองรับ Q Symphony กับทีวี Samsung เกือบจะทุกรุ่น อีกทั้งยังรองรับ Apple AirPlay อีกด้วยครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเห็นการพัฒนาของ Samsung Soundbar มาตลอด ตั้งแต่รุ่นแจ้งเกิดอย่าง Q90R จนถึงรุ่นปัจจุบัน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดขึ้นก็คือคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว จากที่ผมได้ลองฟัง HWQ930B นะครับ โทนเสียงจะคล้ายๆกับตัวท็อปรุ่นพี่อย่าง HWQ990B เนื้อเสียงคมชัด เปิดกว้าง มีความเคลียร์ใส ให้มิติเสียงที่ดี เบสตึงตังกำลังดี เพียงพอกับห้องที่ขนาดไม่ใหญ่มาก หรือใช้งานในคอนโด ส่วนถ้าอยากได้เบสที่หนักขึ้น ตึงตังขึ้น ใช้ในห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แนะนำตัว HWQ990B ก็จะเหมาะกว่าครับ ในด้านการดูหนังนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสความเปลี่ยนแปลงของ Samsung Soundbar รุ่นปีล่าสุดนั่นก็คือ surround ด้านหลังเสียงดังฟังชัดขึ้นกว่ารุ่นเก่าอย่างชัดเจน ซึ่งตัว HWQ930B ก็ให้มิติเสียงที่ดี ระบุตำแหน่งได้ตรงกับหนังที่รับชม เบสมีมวลหนักแน่น เสียงพูดคมชัด การโยนเสียงไปมาก็ทำได้ดี รับรู้ถึงเสียงที่ลอยอยู่ด้านบนได้อย่างชัดเจน เมื่อดูหนังที่รองรับ Dolby Atmos ทำให้เพิ่มอรรถรสในการรับชมอย่างน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวครับ
I can't believe you're here. Outside your fixed time is messy. What are you doing here?
Saving your ass, honey. Behind you!
ในด้านการฟังเพลงนะครับ ให้น้ำหนักเสียงและ dynamic ที่ดี เสียงร้องคมชัด นุ่ม สัมผัสได้ถึงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นอย่างชัดเจน ส่วนตัวคิดว่าการใช้ฟังเพลงทำได้ดีกว่ารุ่นที่ผ่านมาอย่างน่าประหลาดใจ ลองไปฟังตัวอย่างดูครับ
So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. You've been creeping round on me while you're calling me baby. How long has this been going on? 재수 없을 땐 다시 생각해봐. 나쁜 생각에 갇히지 말고.
สรุปนะครับ soundbar Samsung รุ่น HWQ930B เหมาะสำหรับห้องที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก หรือใช้งานในคอนโด คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมเกือบเทียบเท่าตัวท็อป ในราคาที่ย่อมเยาวกว่า หากสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทุกช่องทางตามรายละเอียดดังนี้ได้เลยครับ